กักโปซื้อมาจัดการเลยแจ็คสันหวังโอ้โหงานแจ็คสันหวังปัง เอาเอาเอาโอ้ ไป
อะไรแปลก
เจอเรตติ้ง60ไม่เอากูขอตึงๆหน่อย กลางกูเป็นแม็กกับ ใครวะกิมาไลท์อะเต่าคู่เลย
ๆ4-2-3-1เหรอ
4-3-3เพราะกูไปเล่น 4-2-3-1 กูใช้ตัวฮีโร่อะยืนกลางลุกกูว่าไม่ work กูสีแดงนี่หว่า ใช่ป่าวะเออ ไปแล้วไปแจ็คสันหวัง ยาโดแบ็คอลิเตอร์
ยิงยิงยิงต่อใกล้
โอ้นี่ไงไกล
ไอ้เหี้ย
ไกลเลยไอ้สัตว์
เออ
เอาเชียร์แล้วเชียร์แล้วเฮ้ย
ไม่ล้ำเหรอ
โอ้โห เฮ้ย โอ้โหจาน มาให้ลุงพล
มีกัสโปด้วย
กักโปซื้อมาจัดการเลยแจ็คสันหวังโอ้โหงานแจ็คสันหวังปังปังเฮียเป็นคนจีนเลย เออสวยกิมาไลส์มาให้บูโน่มา บูโน่มาเฮีย
มา
โอ้โหจ่ายย้อนหลังเพื่อน เฮ้ยเอาชิปหาย RTD หูย เกือบโดนโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ยิงแล้วมึง เอาเอาเอาโอ้ โคตรมั่วซั่วเลยสัตว์ ไอโอเทก้าแมนซิตี้ โอ้ยปวดหัวเลยสัตว์เจอแบบเมื่อกี้นี้แม่ง มาอีกแล้วมาอีกแล้วเชียโอ้โหแม่งยกข้ามอีกแล้ว
เหี้ย
ไปก่อนเลยสัตว์เคลียร์ไปก่อนเลย แม่งรู้จุดอ่อน แม่ง กูเปลี่ยนตัวโกงลงมาก่อน ไหนวะเอาจูดกับซอนมาดิ นี่ปีกขวากูเปลี่ยนด้วยเอาเอ็มเบมโมมาเอ็มเบมโมเออแล้วมันมี feature ดึงเสื้อนี่มันกดดึงไงวะ กดอะไรอะกูอยากรู้กูอยากลองดึงเนี่ย
เลยอ่ะ
ไปโอ้โหเรียบร้อยดิแต่อย่างเงี้ยตอนเรียบร้อยเดี๋ยวกดท่าดีใจเอา
เอาอย่าลืม
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหแม่งคึงเหลือเกินดึงเสื้อไงวะกด โกเมสกูซื้อมาเลยแม่งเร็วเฮียต้องยอมซื้อ มาแล้วสวย ต่อไข่ไม่ได้จะตอกไข่
เปิดแล้วมั้งไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮดโด
เห็น
อ้าวเฮียแม่ง เฮีย RTD สัตว์เฮ้ยโอ้โหแม่งจังหวะเดียว โอ้ยปั้น ฝากก่อนแปะไว้ก่อน ไปแล้วลุงพล โหกระชากจัดเลยจัด เออไหนกดท่าดีใจไงวะ ต้องไปตรงนั้นเหรอมันก็ได้แค่ริมสนามดิ
มันต้องไปขอบขอบปกติจะกดตรงแบบในสนาม
เฮ้ยกูกดได้นะมันเต้นแว่นได้กันเดี๋ยว เดี๋ยวกูต้องยิงก่อนถ้าทันนะตานะมันเต้นแว่นได้พลังแฝงฮะโหนงว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมาดิแท็กติกฮะโหนง รั่วชิบหายนะดูดิ เฮ้ย
น่าจะหลังแบบว่าดันสูงแบบลายแบบดันเยอะๆไงมันเลยรั่ว
เฮ้ยมึงเอาเปาลากเลยเหรอวะ สวยกัก โอ้โหแรงไป หมดเวลาละอดเต้นแว่นเลยสัตว์